ลองนึกภาพตามนะคะ เรากำลังจะเดินเข้าไปในห้องที่มีแต่คนที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แล้วบรรยากาศมันก็จะเกรงๆหน่อย ที่สำคัญคือคนในห้องนี้อาจจะมีความสำคัญกับหน้าที่การงานของเรามากๆก็ได้ เรามีเวลาแค่ไม่กี่วินาทีก่อนที่จะได้พูดอะไรออกไป คำถามก็คือ ในไม่กี่วินาทีนั้น ร่างกายของเรามันกำลังเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเราอยู่
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะมันคือความจริงที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปจริง ๆ เรามักจะกังวลว่า เออ จะพูดอะไรดีนะ แต่ลืมไปว่าสมองของคนเรา โดยเฉพาะส่วนที่เป็นสัญชาตญาณเนี่ย มันตัดสินคนไปแล้วตั้งแต่ก่อนจะได้ยินเสียงด้วยซ้ำไปครับ มันจะสแกนหาสัญญาณตลอดเวลาเลยว่า คนที่เดินเข้ามาเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่า แล้วก็น่าสนใจพอที่เราจะให้ความสำคัญไหม
ใช่เลยค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เลย ว่าเราจะควบคุมเรื่องเล่าเงียบๆที่ร่างกายเราส่งออกไปได้ยังไง ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้มาจากแหล่งที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นการสรุปเทคนิคทางจิตวิทยาจากหนังสือที่ชื่อว่าวิธีพูดกับทุกคนในทุกสถานการณ์ วันนี้เราจะมาถอดรหัส7เทคนิคที่ว่านี้กันค่ะ
ซึ่งถ้ามองให้ลึกลงไปนะครับ เทคนิคพวกนี้มันไม่ใช่แค่เคล็ดลับเล็ก ๆ น้อย ๆ นะ แต่มันคือเครื่องมือในการเข้าไปจัดการสัญญาณแห่งความปลอดภัย แล้วก็ความน่าเชื่อถือ ที่เราอาจจะส่งออกไปโดยไม่รู้ตัว เพื่อสร้างความประทับใจแรกที่แข็งแกร่ง แล้วก็จริงใจที่สุด
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกที่คนจะมองเห็นเลยนะคะ ก็คือใบหน้าของเรา เทคนิคแรกเลย ชื่อว่ารอยยิ้มท่วมหน้า หรือ the flooding smile ฟังดูเผินๆ เหมือนแค่ยิ้มธรรมดา แต่จริง ๆ มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ครับ แล้วมันต่างจากรอยยิ้มทั่วไปยังไงวะครับ
ตามแหล่งข้อมูลเขาบอกว่า เวลาเจอใคร อย่าเพิ่งฉีกยิ้มให้เขาทันทีที่สบตากันค่ะ
อ๋อ
เพราะมันอาจจะดูเหมือนเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ เป็นยิ้มตามมารยาท แต่ให้เราสบตาเขานิ่ง ๆ ก่อน สัก1 วินาที แล้วค่อยๆ ปล่อยให้รอยยิ้มที่อบอุ่นมันผุดขึ้นมาอย่างช้าๆ แล้วก็แผ่ขยายไปทั่วทั้งใบหน้าเลย เหมือนน้ำที่ค่อยๆล้นขึ้นมาจนเต็มอะค่ะ
โอ้โห คือการหน่วงเวลาแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยนะ มันสร้างความแตกต่างได้ขนาดนั้นเลย ในเชิงจิตวิทยานะครับ สมองของอีกฝ่ายจะตีความรอยยิ้มที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้นมาเนี่ย ว่ามันมีความเฉพาะเจาะจงแล้วก็จริงใจมากกว่ารอยยิ้มแบบอัตโนมัติ มันเหมือนส่งสัญญาณว่ารอยยิ้มนี้มีไว้เพื่อคุณคนเดียว
อืม
ไม่ใช่รอยยิ้มที่แจกให้ใครก็ได้ ซึ่งความรู้สึกพิเศษเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความไว้วางใจเลย
พอเราส่งรอยยิ้มที่จริงใจออกไปแล้ว ส่วนต่อไปบนใบหน้าที่ทรงพลังไม่แพ้กันก็คือดวงตาค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่เทคนิคที่ 2 ดวงตาติดหนึบหรือ sticky eyes
แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วครับ แต่ว่าเทคนิคนี้มันมีเส้นบางๆคั่นอยู่หรือเปล่าครับ ระหว่างการแสดงความสนใจกับการทำให้คนอื่นเขารู้สึกอึดอัด จะทำยังไงไม่ให้มันกลายเป็นการจ้องแบบคุกคามล่ะครับ
เป็นประเด็นที่ดีมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลเขาเน้นเรื่องนี้เลยว่ามันไม่ใช่การจ้องเขม็งนะคะ แต่เป็นการรักษาสายตาให้นานขึ้นอีกแค่นิดเดียวจริง ๆ ตอนที่อีกฝ่ายกำลังพูดอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ตอนที่จะละสายตาก็ให้ละออกไปอย่างช้าๆ เหมือนเรายังไม่อยากจะหยุดฟังเขาเลย มันเป็นการให้เกียรติมากๆเลยค่ะ
อ๋อ พอพูดแบบนี้แล้วผมนึกถึงสิ่งที่เรียกว่าเซลล์ประสาทกระจกเงาหรือ mirror neurons เลยนะ คือพอเรารักษาสายตาที่อ่อนโยน แล้วก็ให้ความสนใจแบบนี้เนี่ย เราไม่ได้แค่กำลังบอกว่าฉันฟังอยู่นะ แต่เรากำลังกระตุ้นเซลล์ประสาทในสมองของอีกฝ่าย ที่มันรับผิดชอบเรื่องความเห็นอกเห็นใจให้ทำงาน
โอ้โห
ใช่ครับ เขาจะเริ่มรู้สึกเชื่อมโยงกับเราในระดับชีวภาพเลย มันเหมือนเป็นทางลัดในการสร้างความสัมพันธ์เลยครับ
น่าทึ่งมากเลยนะคะ พอเข้าใจกลไกเบื้องหลังแล้ว ทีนี้พอใบหน้าเราเล่าเรื่องที่ถูกต้องแล้ว แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะร่างกายทั้งหมดของเรามันเหมือนป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่เลย
ถูกต้องเลยครับ คนเราเห็นท่าทางโดยรวมของคุณก่อนที่จะเห็นรายละเอียดบนใบหน้าด้วยซ้ำไป นี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมบุคลิกภาพถึงสำคัญมาก
ซึ่งก็คือเทคนิคที่ 3 ท่าทางมาก่อนหน้าตานั่นเอง ไม่ว่าหน้าตาเราจะเป็นยังไง แต่ท่าทางที่มั่นคง สง่าผ่าเผย อกผายไหล่ผึ่ง มันสร้างความประทับใจไปแล้วครึ่งหนึ่งเลย แล้วเรื่องนี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงอีกเทคนิคที่สำคัญมากๆค่ะ คือการลดการขยุกขยิก เคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเราประหม่าเราจะเริ่มจับผม เกาจมูก ขยับตัวไปมา พฤติกรรมพวกนี้มันเหมือนตะโกนบอกคนอื่นเลยว่า ฉันไม่มั่นใจ
ใช่เลยครับ ผมอยากจะรวมสองเรื่องนี้เข้าด้วยกันเป็นเรื่องของการควบคุมสารที่ร่างกายส่งออกไปเลยนะ เพราะมันทำงานเสริมกันและกัน ในแง่ของท่าทางเนี่ย มันมีงานวิจัยที่เรียกว่า power posing ที่แสดงให้เห็นเลยว่าแค่เราจัดท่าทางให้ดูมั่นคง เปิดเผย แค่ไม่กี่นาที มันเปลี่ยนเคมีในร่างกายเราได้จริง ๆ คือฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความมั่นใจมันจะสูงขึ้น แล้วฮอร์โมนความเครียดก็จะลดลง คือเราไม่ได้แค่ดูมั่นใจขึ้นนะ แต่เรารู้สึกมั่นใจขึ้นจากข้างในจริง ๆ
เหมือนร่างกายส่งสัญญาณกลับไปบอกสมอง
ถูกต้องครับ เป็นวงจรตอบกลับซึ่งกันและกันเลย และในทางกลับกัน การขยุกขยิก มันคือการส่งสัญญาณรบกวนออกไป สมองของอีกฝ่ายจะตีความการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นพวกนี้ ว่าเป็นสัญญาณของความวิตกกังวล หรือความไม่น่าเชื่อถือ หรือบางทีอาจจะถึงขั้นการโกหกเลยด้วยซ้ำนี่คือเหตุผลที่พวกนักเจรจาเก่งๆ หรือผู้นำระดับสูงเขาจะถูกฝึกให้นั่งนิ่งๆ เพราะเขารู้ว่าแค่การยกมือขึ้นมาเกาแก้มผิดจังหวะนิดเดียว อาจทำลายความน่าเชื่อถือที่สร้างมาทั้งหมดได้เลย
นึกออกเลยค่ะ พอเราควบคุมร่างกายภายนอกได้แล้ว มาดูเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง คือการควบคุมเกมภายในหรือความคิดของเราบ้าง
อันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะสิ่งที่อยู่ข้างในมันมักจะฉายออกมาข้างนอกเสมอ
ใช่ค่ะ และมันคือเทคนิคที่ 4 สวัสดีเพื่อนเก่า เอาจริง ๆ นะคะ เทคนิคนี้สำหรับคนที่ค่อนข้างขี้อายหน่อยๆ แบบดิฉันเนี่ย ตอนแรกที่ได้ยินก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะ work เหรอคะแบบ เหมือนให้เราหลอกตัวเองหรือเปล่า
แล้วเทคนิคนี้มันทำงานยังไงครับ
คือเวลาที่เราต้องเจอคนแปลกหน้าในสถานการณ์ที่น่าอึดอัด ให้เราลองจินตนาการในหัวว่า คนคนนั้นคือเพื่อนเก่าที่เราไม่ได้เจอกันมานานมาก แล้วเราก็ดีใจสุดๆ ที่ได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังสงสัยอยู่นะคะว่า แค่คิดในใจเนี่ยนะ จะช่วยได้จริงเหรอ
ช่วยได้จริงและทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ เพราะความคิดแค่ความคิดเดียวนั้น มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า ปฏิกิริยาลูกโซ่ทางกายภาพขึ้นมาทันทีเลย แค่เราคิดว่า เฮ้ย นี่เพื่อนเก่าเรานี่ กล้ามเนื้อรอบดวงตาเราจะผ่อนคลายลงโดยอัตโนมัติเลยครับ แนวคิ้วจะดูเป็นมิตรขึ้น แววตาจะดูอบอุ่นขึ้น รอยยิ้มที่ออกมาก็จะเป็นรอยยิ้มที่มาจากข้างในจริงๆ
อ๋อ
ความเกรงบนใบหน้ามันหายไปหมดเลย ผลลัพธ์ก็คือร่างกายเราจะฉายออร่าของความเป็นมิตรออกไป โดยที่เราไม่ต้องพยายามเลยครับ มันเป็นการแฮกสมองตัวเอง ให้สร้างภาษากายที่เป็นบวกที่สุดออกมา
พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยค่ะ มันไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่เป็นการใช้ความคิดไปกระตุ้นกลไกตามธรรมชาติของร่างกาย ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับการเตรียมตัวสำหรับสถานการณ์ใหญ่ ๆ ได้ด้วยใช่ไหมคะ อย่างเทคนิคที่ 6 เห็นฉากก่อนจะเข้าฉาก
ใช่เลยครับ มันคือหลักการเดียวกันเลย คือการใช้จินตนาการเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับระบบประสาทของเรา การที่เรานึกภาพตัวเองเดินเข้าไปในงานประชุมอย่างมั่นใจ ทักทายผู้คน หรือนำเสนองานได้อย่างยอดเยี่ยมซ้ำๆในหัว มันคือการซ้อมในระดับสมอง
อืม
พอถึงเวลาจริง สมองจะรู้สึกว่าสถานการณ์นี้มันคุ้นเคย ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่น่ากลัว มันจะช่วยลดการทำงานของสมองส่วนที่จัดการกับความกลัวทำให้เราสงบลง แล้วก็แสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่มากขึ้น
สุดยอดเลยค่ะ มาถึงเทคนิคสุดท้ายกันแล้วนะคะ เป็นเทคนิคที่เรียบง่ายมาก แต่คนมักจะใช้ผิดกันบ่อยๆ นั่นก็คือเทคนิคที่ 7 พยักหน้าเล็กน้อย หรือ the gentle nod
เรื่องการพยักหน้านี่มีความแตกต่างกันด้วยเหรอครับ
แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่าการพยักหน้าเบาๆ อย่างนุ่มนวลเป็นครั้งคราว มันคนละเรื่องกับการพยักหน้าหงึกๆแรงๆ หรือพยักติดๆกันหลายครั้งเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะการพยักหน้ามันคือเครื่องมือในการบริหารจัดการบทสนทนาเลยนะ การพยักหน้าอย่างนุ่มนวลเป็นธรรมชาติ สอดคล้องกับจังหวะการพูดของอีกฝ่าย มันคือการส่งสัญญาณว่า ผมเข้าใจ ผมเห็นด้วย และที่สำคัญที่สุดคือ เล่าต่อสิ ผมสนใจฟังอยู่
ค่ะ
มันเป็นการเปิดประตูให้อีกฝ่ายกล้าที่จะเล่าเรื่องในเชิงลึกมากขึ้น แต่ในทางกลับกัน การพยักหน้าที่เร็วและถี่เกินไป สมองของอีกฝ่ายอาจตีความได้ว่า ฉันรู้แล้ว รีบๆพูดให้จบเถอะ ฉันจะได้พูดบ้าง
อืม จริงด้วยค่ะ
ซึ่งมันเป็นการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็อาจจะปิดกั้นข้อมูลสำคัญที่เขากำลังจะพูดไปเลยก็ได้ครับ
ครบถ้วนทั้ง 7 เทคนิคแล้วนะคะ พอเรามองภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่รอยยิ้ม สายตา ท่าทางไปจนถึงการควบคุมความคิดและการพยักหน้า มันเหมือนเราได้เรียนรู้วิธีการเขียนเรื่องเล่าเงียบบทใหม่ให้กับตัวเองเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และถ้าจะให้สรุปหัวใจของมันทั้งหมดนะ เทคนิคเหล่านี้คือเครื่องมือที่ช่วยให้เราควบคุมสัญญาณที่เราส่งไปยังสมองส่วนดั้งเดิมของอีกฝ่ายได้อย่างมีสติ มันคือการบอกเขาผ่านภาษากายว่า ฉันปลอดภัยนะ ฉันน่าเชื่อถือ และฉันเห็นคุณค่าในตัวคุณ ซึ่ง3สิ่งนี้คือรากฐานของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทุกรูปแบบเลย มันไม่ใช่การเสแสร้งหรือสวมหน้ากาก แต่เป็นการเลือกที่จะสื่อสารตัวตนในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราออกไปให้โลกได้รับรู้ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะได้พูดอะไรออกไปแม้แต่คำเดียว
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการร่วมเจาะลึกในหัวข้อที่น่าสนใจและนำไปใช้ได้จริงในวันนี้
ยินดีครับ แต่ก่อนจะจบการพูดคุยกัน ผมอยากจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจให้ได้ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับ เราคุยกันเยอะมากเรื่องการใช้เทคนิคเหล่านี้เพื่อสร้างความประทับใจให้คนอื่น แต่เคยลองคิดในมุมกลับไหมครับว่า หากเราฝึกฝนการแสดงออกภายนอกที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ และความอบอุ่นเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอทุกวัน จนมันกลายเป็นธรรมชาติของเรา มันจะสามารถย้อนกลับมาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเอง และเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองโลกใบนี้ในระยะยาวได้อย่างไรบ้าง